จนมาเจอสิ่งเนี้ย มันรู้สึกว่าแบบกูไม่อยากไปทำงานอ่ะกูไม่อยากร้องเพลงได้ไหมแต่ละวันอ่ะกว่าเราจะผ่านทุกๆวันมาได้เราคิดตลอดว่า เมื่อไหร่กูจะตายพอคิดว่าถ้าไม่มีเราอ่ะ มันน่าจะจบเขาอะเริ่มเข้า มาคุกคามพื้นที่ส่วนตัวตังเหตุมันเกิดจากที่ ตัวพี่สมายอันนี้ต้องขออนุญาตพี่สมายมาแล้วว่าตังจะขอ เอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าด้วยความที่เราทั้งคู่อะเจอเหตุการณ์ จากคนคนเดียวกันแล้วมันมีเรื่องนึงที่ตังฟังแล้วตังรู้สึกว่าเอ๊ะก็คือ เรื่องผู้จัดการคนนึงเป็นปม10 ปีผ่านมาเรื่องผู้จัดการคนนึงว่า เหมือนเขาคิดกับพี่สมายในเชิงชู้สาวพี่สมายก็เหมือนประมาณว่าวางให้เขาเป็น as a mom แบบเป็นแบบว่าเป็นแม่คนหนึ่งซึ่งพี่สมายก็เรียกว่าแม่แต่ว่าดันถูกคิดว่าเป็นในเชิงชู้สาวคนนี้คนเดียวกันทำกับตังเหมือนกันและตังอายุ15ก็คนนี้เหมือนกันตังอ่ะโดนคุกคามในเรื่องของพื้นที่ส่วนตัว ตัวเขาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างน่าเคารพมากๆคนหนึ่งจบจากเขาแล้วตังยังเคารพเขาเหมือนเดิมแต่ว่าทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปตังไม่ได้ขอให้ทุกคนมาเชื่อตังทั้งหมดแต่ว่าสิ่งที่ตังจะเล่าตังบอกเลยว่ามันคือความจริงทั้งหมดที่ตังเจอในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาดูแลแค่ตังคนเดียวเพราะฉะนั้น มันเลยตังเลยมั่นใจว่าน่าจะมีแค่ตังที่โดนเรื่องนี้ ตังอยากให้ตัวตังเองอ่ะเป็นพยานบุคคล คนเดียวที่สามารถยืนยันสิ่งที่พี่สมายพูดในรายการก็ดีหรือว่าไปบอกผู้ใหญ่ก็ดี ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องที่เกิดมาแล้วตั้งแต่ช่วงตังอยู่ม.ปลายนะคะตังจบจากรายการร้องเพลงรายการหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วตังก็เข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดให้ค่ายเพลงนี้แต่ละคนไม่ได้มีผู้จัดการเป็นของตัวเอง พี่คนนี้ค่ะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือมาตังเด็กอายุ15นะตอนนั้น part ที่เขาทำให้จริงๆมันก็มีค่ะเรื่องมันเริ่มที่จะ แย่ลงตอนที่เหมือนเริ่มมีการพูดคุยกับเพศตรงข้ามเวลาตังทำอะไรตังบอกเขาหมดอันนี้เขาไม่ได้ขอให้รายงานแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นเหมือนสถานการณ์ที่ทำให้เราอ่ะอยากทำให้เขาเองเพื่อให้เขาอ่ะสบายใจที่เขาเลือกที่จะมาดูแลเราเราก็อยากทำให้เขาสบายใจเหมือนกันพอพี่เขารู้ว่าตังกำลังคุยกับ เพื่อนผู้ชายคนเนี้ย พี่เขาก็ตอนแรกเขาก็แบบเอ้ยมันก็น่ารักดีนะมันดูตรงมันดูซื่อๆดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ่ะโอเคสบายใจแล้วเพราะว่าพี่เขาก็เหมือนยอมรับคนเนี้ยให้เข้ามาคุยกับตังแล้วแต่พอเวลาผ่านไปมันเริ่มมีเหตุการณ์ที่แบบพี่เขาเริ่ม ไม่โอเค กีดกันตังกับเพื่อนผู้ชายคนเนี้ยไม่ให้คุยกันตังกับเพื่อนผู้ชายคนเนี้ยไม่เคยนัดเจอกันข้างนอกคือไม่เคยเจอกันนอกโรงเรียน เจอกันเฉพาะในโรงเรียนคุยกันเฉพาะในโรงเรียนเขาอะเริ่มเข้า มาคุกคามพื้นที่ส่วนตัวตังเขาก็เอามือถือตังอะไปดู ว่าคุยกับใครบ้างตอบแชทอะไรยังไงแล้วก็จะแบบเหมือนเอาเรื่องพวกเนี้ยมาตำหนิตังตลอดมันเคยมีหลายครั้งที่เขามาที่โรงเรียนของตัง เพื่อเรียกตังและผู้ชายคนนั้นน่ะมาเคลียร์มาคุยกันว่าจะเอาไงจะเลิกคุยไหมจะยังไงเนี่ย มาตังยังมีอนาคตสุดท้ายก็เลยคุยกันว่าโอเคงั้นเลิกคุยกันแต่ณตอนนั้นตังยอมรับว่าตังยังไม่เข้าใจสาเหตุว่าทำไมถึงต้องบอกให้ตังเลิกคุย ตังก็เลยโอเคก็ยังคอนแทคกันอยู่ยังติดต่อกันอยู่ ติดต่อกัน ประมาณนึงจนเหมือนเขารู้แล้วว่ายังติดต่อกันอยู่เขาก็เลยเข้ามาอีก โดยการที่เขา มาตอนเช้า แล้วมาดักรอมาตังที่หน้าโรงเรียน เพื่อมาแอบดูว่า ตังมาโรงเรียนหรือยังและมากับใคร แล้วเวลาเข้าโรงเรียนเพื่อนจะชอบแซวว่าแม่มึงมา เรารู้เลยว่าโอเคเขามา ซึ่งสิ่งที่ตังเห็นคือ เขาจะชอบทำตัวลับๆล่อๆหน้าโรงเรียนเว้ยทุกคน เขาก็จะแอบอยู่แบบเหมือนแอบทำเป็นเล่นมือถือแล้วก็แบบมองเรา แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ตอนเย็นตังซ้อมกีฬาเสร็จประมาณ 2 ทุ่ม แล้วเวลาตังจะกลับบ้านนะถ้าเมื่อไหร่ที่เขาจะมีเรื่องพูดกับตังหรือว่ามีเรื่องที่จะต้องแบบ ต้องมีเรื่องอะไรกันอะเขาจะเดินมา หาตังแบบเดินบุ่มบ่ามมาจากหลังตึกเพลงอะ แล้วเดินมาหาตังจนบางทีตังตกใจว่าเขารอเราเหรอเขาดักรอเราที่เขาจะเหมือนเขาดักรอเราว่าตังอะ จะออกจากโรงเรียนกี่โมงเพื่อที่จะเข้ามาชาร์จตังแล้วก็แบบเดี๋ยววันนี้ไปด้วย มันจะมีช่วงเวลา1 ชั่วโมงก่อนจะขึ้นห้องอะจะต้องนั่งคุยกันกับเขาเหมือนเคลียร์ใจเคลียร์ทุกอย่างซึ่งไม่รู้ว่ามีเรื่องให้เคลียร์อะไรขนาดนั้น ซึ่งเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเริ่มไม่ใช่แล้วมันเริ่มเกินไปแล้วเขา follow IG เพื่อนของมาตังทุกคนเพื่อดูว่าแต่ละวันที่ตังอยู่โรงเรียนตังทำอะไรบ้างกดเข้าไปดูสตอรี่คนอื่นๆว่าตังอะทำอะไรบ้างในเวลาที่ตังอะ ไม่ได้ลงสตอรี่เขาจะชอบมาทำความรู้จักกับเพื่อนๆตังที่เป็นผู้หญิง ตังไม่ได้ follow เขาค่ะตังบล็อกเขาทั้งไลน์ทั้ง IG ซึ่งตังรู้ว่ายังไงเขาก็ต้องเอา IG อื่นๆมาดูตังอยู่ดีคือตังต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยตังชอบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ช่วงไหนที่ตังกำลังคุยกับผู้หญิงเขาจะสนับสนุนมาก เขาจะ ซื้อของซื้ออะไรแทนตังเลยคือสนับสนุนให้ตังอ่ะคบผู้หญิงและชอบผู้หญิงด้วยกัน จนมาช่วง Big Mountain ปีแรกที่ตังได้ขึ้นเพื่อนผู้ชายจำเพื่อนผู้ชายคนแรกที่ตังคุยได้ไหมมันน่ะบอกว่ามันจะไม่ได้มา ตังก็ไม่เป็นไรเราแค่ไปร้องเพลงทำงานแล้วเดี๋ยวเราก็กลับสรุปพอเราร้องเสร็จปุ๊บเพื่อนของผู้ชายคนนั้นนะทักไลน์เรามาว่าเอ้ยมาหาหน่อยอยู่เวทีเนี้ยใกล้ๆเราก็เลยเดินไปแล้วเหมือนผู้ชายคนนั้นน่ะคนคุยเราอะเดินออกมาแล้วมันเป็นเหมือนการเซอร์ไพรส์อะเป็นเหมือนแบบคือตอนนั้นอะ Big Mountain ตอนนั้นมันเป็น19 20ซึ่ง20ธันวาวันเกิดเรา ผู้ชายคนนั้นก็เดินออกมาหาเรา คือคนที่เราคุยด้วยเดินออกมาหาเราแล้วก็แบบเซอร์ไพรส์ด้วยการแบบถือตุ๊กตามาให้น่ารักมากตอนนั้น เราอะบอกพี่ผู้จัดการอะเรียกว่าพี่ผู้จัดการว่าเอ้ยเราขอไปเจอเพื่อนนะ แล้วเขาก็บอกว่าโอเคตอนแรกเราเข้าใจว่าเขาจะไม่เดินตามมาสรุปพอจังหวะที่คนคุยเราอะเอาตุ๊กตามาปุ๊บกำลังจะคุยว่าเอ้ยมาได้ไงนู่นนี่นั่น พี่เขาเดินอยู่ข้างหลังตังเดินตามมา แล้วก็ทำหน้าแบบ ทำไมถึงโกหกว่าคนคุยคนเนี้ย ไม่มาทั้งที่มันมาแต่ความจริงคือตังอะไม่รู้ว่ามันจะมาตังก็บอกกับพี่เขาแล้วว่าตังไม่รู้ว่ามันจะมาอันเนี้ยไม่รู้จริงๆจนคืนวันนั้นขึ้นรถตู้พี่เขาเอามือถือตังไป หยิบเอามือถือส่วนตัวของตังไปเปิดไลน์ดูว่าตังคุยกับใครบ้างและดูว่า เรารู้หรือไม่รู้ที่ว่าที่ผู้ชายที่คนคุยคนนี้มันมา สรุปคือเขาไปเปิดไลน์ของเพื่อนเพื่อนของคนคุยตัง เพื่อนคนคุยตังบอกว่าไอ้ตืดๆมันไม่มานะซึ่งเราก็บอกว่าเออโอเคไม่เป็นไรซึ่งอันเนี้ยเขาก็บอกว่าเออเขาขอโทษที่เขาแบบเข้าใจผิดเองอ่ะอันนี้ก็จบไป ถ้าเขาจะโจมตีหรือฟ้องตังอันเนี้ยตัง ก็ต้องรับผลที่ตังออกมาพูดแต่ว่าตังบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยตังเก็บมาตั้งแต่ม.4 จนถึงทุกวันเนี้ย พี่สมายเองก็เหมือนกันคือเราทั้งคู่เก็บเรื่องนี้มาค่อนข้างนานและไม่มีใครกล้าพูดเนื่องจากว่า เขาคนนั้นน่ะเป็นคนที่ มีตำแหน่ง ค่อนข้างใหญ่ ในค่ายนั้นบอกก่อนว่าไม่ใช่ดาราไม่ใช่อะไรนะคะคือที่บอกว่าวงการคือเขาแค่เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในมีตำแหน่งในนั้นนั่นเองคือเขาไม่เชิงว่าเป็นผู้จัดการแบบตั้งตัวเป็นผู้จัดการเขาแค่เข้ามาดูแล มันมีงานงานหนึ่งที่มันจะเหมือนแบบรวมโรงเรียนกีฬาทั้งหมดมาแข่งเขาอะ ถ่อมาจากกรุงเทพ เพื่อมา ขอนแก่น และไม่บอกใครคือถ้าบอกตังว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่จะมาเชียร์นะ ตังไม่ว่าแต่อันเนี้ยมาแบบเงียบๆไม่บอกใครว่าจะมาและเขาก็ ไปหา คนคุยของตังผู้ชายคนนั้น เพื่อเอายายกับแม่มันนะไปคุยว่าจะเลิกยุ่งกับมาตังไหมถ้าไม่เลิกยุ่ง จะเอาเรื่องนี้ไปขึ้นเป็นกฎหมายแล้วจะแจ้งความไปเวที่ว่าผู้ชายคนนี้คุกคามมาตังในไลน์เป็นแฟนคลับที่คุกคามมาตังในไลน์อันเนี้ยคือสิ่งที่ เพื่อนผู้ชายคนนั้นน่ะเล่าให้ตังฟังว่าเขาเจอแบบนี้เขาเลยตัดขาดกับตังเลยเพราะเขาไม่อยากให้แม่กับยายเขาอะต้องมา มีปัญหากับเรื่องนี้ เราก็เลยโอเครู้แล้วว่าทำไมการที่เลิกคุยกันตอนนั้นนะยังแบบคุยกันดีอยู่เลยแล้วอยู่ๆหักไปเลยเป็นเพราะว่า พี่ผู้จัดการคนเนี้ยเขาเอาแม่กับยายของผู้ชายไปคุยแล้วขอให้เลิกคุยกับตังไม่งั้นเรื่องจะถึงกฎหมายด้วยความที่เป็นมาตังอะเนาะมันก็แลดอยู่พอตัว มันก็มีผู้ชายอีกคนนึงเข้ามาคุยกับตัง อันเนี้ยตังบอกเขาเลยว่า พี่ห้ามมายุ่งกับความสัมพันธ์นี้ ตังขอตัดสินใจเอง เราก็ไปดูหนังกับผู้ชายคนนี้ที่เทอร์มินอล ดูเสร็จปุ๊บก็ไม่มีอะไร ก็เหมือนไปดูหนัง คือเราคุยกันว่า เราจะเลิกคุยกันแล้วกับไอ้ผู้ชายคนนี้ แต่ว่า ขอมันอะขอไปดูหนังด้วย แบบขอมีอะไรทำด้วยกันสักอย่างนึงเป็นเหมือนการเดทแค่ครั้งเดียวแล้วเราจะเลิกคุยกัน เราก็เลยโอเค ยอม เพราะว่ามันแบบมันค่อนข้างแบบตื้อมาก ยอมไปดูหนังปุ๊บ เสร็จปั๊บทุกอย่างเสร็จแล้ว พี่ผู้จัดการคนนั้นเขาเหมือนจะไม่เชื่อว่าเรากินข้าวกับเพื่อนอย่างเดียวเขาก็เลยพิมพ์มาว่า กินข้าวกับเพื่อนจริงๆใช่ไหม น่าจะ1 ถึง 2 วัน พี่เขา ดักเจอตังตอนเย็นที่โรงเรียน แล้วบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปส่งที่คอนโด สิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ไหมคะทุกคน เขาเอามือถือให้ตังดู มันคือ <coughs> ภาพจากกล้องวงจรปิดเทอร์มินอล ตอนที่ตังกำลังซื้อตั๋ว ดูหนัง และเดินเข้า ประตูโรงหนัง เขาไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดเทอร์มินอล อันเนี้ยช็อกมาก ตอนที่ตังเห็นตังแบบตังไม่เชื่อสายตา ช็อกมาก ตอนนั้นอะตอนนั้นคือแบบ ทำอะไรไม่ได้ทุกคนทั้งกลัวทั้ง คือทำอะไรไม่ได้เลย ตังโทรตรงหาเพื่อนของ A โทรบ่อยมาก โทรทุกวันวันละหนึ่งครั้ง เพราะว่าในโรงเรียนเราจะหนีหน้ากันตลอด จนอยู่มาวันหนึ่งเขาเรียกตังไปที่ตึกไปที่ชั้นค่ายของเขา สิ่งที่เขาให้ตังมาก็คือ เป็นกระดาษปริ้นถ้าจำไม่ผิดคือกระดาษปริ้นของ AIS และเป็นประวัติการโทร ประวัติการโทรของเบอร์มาตัง กูงงมากเขาเอามาจากไหน AIS ให้ได้ยังไง ไปดูว่าตังโทรหาใครเยอะที่สุด แล้วเขาเอาเบอร์ของคนนั้นไป add ไลน์แล้วรู้ว่าเป็นเพื่อนของ IA ก็ มาติตังอีก ว่าไหนบอกจะไม่ติดต่อกัน คือตอนนั้นอะตังเล่าก่อนว่าตังแทบจะเป็นแบบ ตังแทบจะเป็นบ้า นึกออกปะตังอายุยังไม่20อะมันยังทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ เขายังเป็นผู้ปกครองเราอยู่อะ เขาก็เลยทำอะไรแบบนั้นได้ ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ตังอะไม่อยากร้องเพลง ไม่อยากออกอีเวนต์ตังแบบตังเกลียดการร้องเพลง ตังไม่อยากร้องเพลงเลยทุกคนคือทุกครั้งที่ตังรู้ว่าจะมีงานดูปฏิทินอะ ตังไม่มีพลังเลย ตังแบบรู้สึกผิดกับ พี่ๆแฟนคลับทุกคนมาก ที่ตังแบบ คือตอนนั้นน่ะมันไม่อยากร้องเพลงนึกออกปะ ทั้งที่แบบเราอะชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก จนมาเจอสิ่งเนี้ย มันรู้สึกว่าแบบกูไม่อยากไปทำงานอะกูไม่อยากร้องเพลงได้ไหมขอไม่ออกงานได้ไหมขอนอนอยู่เฉยๆได้ไหม เพราะว่าแต่ละวันอะกว่าเราจะผ่านทุกๆวันมาได้ เราคิดตลอดว่า เมื่อไหร่กูจะตายพอคิดว่าถ้าไม่มีเราอะ มันน่าจะจบเวลาตังจะไป เดินห้างไปเที่ยวตลาดรถไฟไปอะไรก็ได้อะ ตังก็ต้องคอยดูว่า พี่เขาอะเดินมาไหม พี่เขา คอยแอบดูหรือเปล่าทั้งที่แม่งผ่านมานานมากแล้ว ซึ่งอันเนี้ยบอกก่อนว่าตังอะเคยบอกพ่อกับแม่พ่อกับแม่ตังอะไม่ผิดนะคะ ตังเคยบอกพ่อกับแม่แต่ด้วยความที่ตังอยู่กับญาติ ที่กรุงเทพใช่ไหมพ่อกับแม่เขาไม่ได้อยู่ตัวติดกับตังเขาไม่ผิดที่เขาจะไว้ใจผู้ใหญ่ใครก็ตามที่โอ้โหโคตรน่านับถืออะที่เข้ามาดูแล ตังเขาไว้ใจแล้วเขาก็รับรู้ว่าบางเหตุการณ์เขาทำเกินไปจริงๆแต่ว่าพ่อกับแม่ก็พูดอะไรเยอะไม่ได้เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าตังไม่เคยคุยกับผู้ใหญ่สักคนมีพี่สมายที่เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่ไม่เชื่อถามว่าเขาทำกับเราเชิงชู้สาวไหมอะสำหรับตังอะไม่แต่เขาค่อนข้างคุกคาม พื้นที่ส่วนตัวของเราทั้งหมด ตังเจอมาแบบเยอะมากๆตั้งแต่ม.4 จนม.6 อะกว่าตังจะหลุดจากเขาได้ มันมีช่วงหนึ่งที่เขาอะเอาตังไปเที่ยวฮ่องกง ตอนนั้นอะมันมีปัญหากันเยอะมากตังก็เลยบอกแม่ว่าตังไม่ไปแล้วได้ไหมแต่เขาเหมือนเขาซื้อตั๋วจองที่พักไว้หมดแล้ว ตังก็เลยต้องแบบตัดสินใจไปเที่ยวกับเขา2 คน สิ่งที่เขาทำคือ เขาไม่ให้ตังใช้ซิม Wi-Fi ซิมเน็ตที่ฮ่องกงเลย เขาให้ตังใช้แค่ Wi-Fi โรงแรมแล้วเวลาที่ตังเล่นมือถือตังต้องแอบเล่น ถามว่าเขาทำอะไรไหมเขาไม่ได้ทำอะไรค่ะพี่ๆเดอะดาวที่เป็นรุ่นหลังตังอะก็ยังมีแบบมาแซวตังเลยว่าแบบเขาชอบมึงเปล่าวะนึกออกปะแต่เราอะยืนยันว่าเขาไม่ได้ชอบหรอกเขาทำขนาดเนี้ย คือคนชอบมันต้องแบบมันไม่ใช่เวนี้มัน เขาไม่เคยลวนลามตังค่ะอาจจะเพราะว่าตอนนั้นอะตังห้าวคือด้วยความที่ตังอะลุกตังเป็นแบบเป็นห้าวจัดอะห้าวอยู่แล้วมันเลยเป็นมันเลยไปเวที่เขาอะทำอะไรตังไม่ได้แต่ถ้าเทียบกับพี่สมายเขาดูแบบเขาดูหวานเขาดูนึกออกปะสวยเป็นสาวคือแม่โทรมาหาตังว่าจะออกมาพูดจริงๆใช่ไหมนู่นนี่นั่นตังก็บอกว่าใช่คือตังขอพูดเรื่องนี้เพื่อเป็นพยานยืนยันว่าสิ่งที่พี่สมายพบและเจอและพูดออกมาคือเรื่องจริง ต่อให้มันจะกระทบกับงานอะไรตังก็ช่างตังขอ ออกมาพูด เพื่อให้ทุกคนรับรู้ว่าสิ่งที่พี่สมายเจอ คือเรื่องจริงนะไม่ได้โมเมขึ้นมาเองเพราะสิ่งที่ตังเจอคือคนเดียวกันและตังเขาทำกับตังเหมือนกันจำได้ว่าตอนนั้นน่ะแม่บอกแค่ให้ตังอดทนไว้นะลูก นั่นเป็นแบบประโยคที่ตังจำมาถึงทุกวันนี้คือแบบ อดทนไว้นะลูกคือแบบโหตอนนั้นอดทนแบบ อดทนมากอดทนจนแบบ ไม่รู้จะอดทนขนาดไหนแล้วคือตอนนั้นกลายเป็นคนที่ใช้ทางที่ตังอ่ะเข้าเรียนม.ปลายทุกวันทุกคนมีงานแค่เสาร์อาทิตย์ตังเหมือนคนไม่เคยใช้ชีวิตม.ปลายเลยเพราะตังต้องคอยหวาดระแวงตอนเช้าเชี่ยมาไหมวะตอนเย็นมาไหมวะนึกออกปะมันหวาดระแวงทุกวัน การเจอคนใหม่ๆคือจากที่ตังเป็นคน alert เข้าหาคนง่ายตังกลัวตังเดานะว่าเขาน่าจะเลือกจากคนที่หนึ่งอยู่กรุงเทพคนเดียว เป็นเด็กอยู่กรุงเทพคนเดียวควบคุมได้ มันมีเหตุการณ์ที่แม่ทักมาหาตังว่าหนูไหวไหมลูกกลับบ้านไหม น้ำตาแตกตอนนั้นแบบดีใจมากกลับแม่กลับเลยจองตั๋วด่วนเซอร์ไพรส์พี่คนนั้นเขากลับด้วย แต่ด้วยความที่ เหตุการณ์มันเริ่มแดงมากแล้ว ตังไม่โอเคแล้วตอนไปสนามบินอ่ะก็ไม่ได้คุยกันนั่งแยกกันขึ้นเครื่องก็ไม่คุยกันลงเครื่องก็ไม่คุยกันจนพ่อแม่ตังอ่ะมารับตังและเขาที่สนามบิน และกลับบ้าน สิ่งที่เขาทำกับตังก็คือ เหมือนประมาณว่าเรียกเคลียร์กันอะเรียกเคลียร์กันระหว่างตังพ่อแม่แล้วก็เขาว่าจะเอาไง ให้มันเป็นยังไงดีนู่นนั่น1 2 3 4แต่ว่าสิ่งหลังจากนั้นที่เขาทำกับตังคือ พี่ขอยืมโทรศัพท์หน่อยดิ มือถือพี่มันเสีย เราที่ ยังไว้ใจแม่งวินาทีสุดท้ายกูยังไว้ใจเขา ให้โทรศัพท์ไป เขาบอกขอโทรหาคนที่ออฟฟิศเราก็แยกตัวออกมาให้เขาคุยธุระธุรกิจอะไรต่างๆนะ เราแยกตัวออกมามานั่งกับแม่อีกห้องหนึ่ง ผ่านมา10 ถึง 15 นาที บอกแม่ นานไปแล้ว พอกลับไปหยิบมือถือจากเขาสิ่งที่เราเห็นพฤติกรรมที่เขาทำคืออะไรรู้ป่ะทุกคนเปิด DM IG มาตังเอามือถือตัวเองถ่ายกดดูแชทพี่คนหนึ่งถ่าย พี่ผู้ชายถ่าย ถ่ายถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้ถ่ายถ่ายถ่ายเราเห็นแล้วเราแบบทำอะไรพี่ทำอะไร เขาไม่พูด เหมือนแบบ เหมือนบืออะคือแบบไม่พูดจบอันเนี้ยตังไม่รู้ว่าเขาทำทำไมคือทุกวันเนี้ยยังหาเหตุผลที่เขาทำแบบนั้น ไม่ออกมันมีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่ตังเก็บตัวนักกีฬาใช่ป่ะเขาทักมาบอกว่ามาเจอพี่หน่อย หนูเหนื่อยแล้วขอไม่ไปเจอได้ไหมเขาบอกว่า แป๊บเดียวพี่มีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย พี่มีเรื่องสำคัญมากๆเกี่ยวกับหนูจะคุยด้วยคือพี่ เปลี่ยนโทรศัพท์มา แล้วพี่เอามือถือเครื่องเก่าพี่อะ ไปขาย แต่ว่าเครื่องเก่าพี่อะ มันมีข้อมูลหนูมีรูปภาพหนูมีแชทหนูอยู่เยอะมากเลยพี่ควรจะเอากลับมาดีไหมกูได้แต่ขมวดคิ้วคือตอนนั้นไม่อยากแคร์อะไรแล้วอะแต่สิ่งที่เขามาทำคือเขาอยากให้เรารู้สึกกลัวในมือเขาอะมีข้อมูลเรานะเว้ยตอนนั้นอะเราจำไม่ได้ว่าเราทำยังไงแต่เราแบบโอเคขอไม่คุยแล้วพี่จะทำอะไรก็เรื่องของพี่มันมีอีกเหตุการณ์นึง แม่เล่าให้ฟังว่าแม่บอกว่าเรื่องนี้แม่ไม่เคยบอกหนูนะ แม่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะลูก พี่เขาอะ เวลาอยู่กับผู้ใหญ่ในค่ายอะ แล้วกำลังวิจารณ์หนูอะเขาจะชอบอัดเสียงส่งมาหาแม่ แล้วจะมีแต่คนแบบเหมือนติตำหนิติเตียนหนูไปหมดเลย เหมือนเขากำลังจะสื่อว่า ถ้าไม่มีเขาอะ อยู่ไม่ได้นะ สิ่งที่ตังได้ยินคือ เด็กคนนี้ประมาณว่า มันก็คงเป็นได้แค่ตัวตลกดำๆอะ ทำอะไรเป็นอะไรกว่านี้ไม่ได้หรอกมันก็คนดำๆอะแล้วก็ขำๆกัน และมีการเมนชั่นถึงพี่สมาย บอกแม่ว่าเป็นเด็กไม่มีความรับผิดชอบ อันเนี้ยขอบอกก่อนว่าไม่เกี่ยวกับค่าย คือผู้ใหญ่คนอื่นๆที่ตังรู้จักเขาดีกับตัง อันเนี้ยตังขอปกป้องเลย เขาดีกับตังและเขาดีกับตังมากๆที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตังขอให้ทุกคนโฟกัสแค่หนึ่งบุคคล บุคคลเดียว ที่เขาทำ หลังจากที่เลิกงานจบงานที่โรงเรียนแล้ว เราพิมพ์ไลน์ไปหาพี่เขา จบหนูขอไม่เอาแล้วนะคะ หนูพอแล้ว คือพิมพ์ไปเยอะมาก หนูขอบคุณพี่ทั้งหมดที่พี่ทำให้ แต่ว่าหนูแบบหนูพอแล้วค่ะ หนูว่าเราจบกันแค่นี้นู่นนี่นั่น 1 2 3 4จนช่วงที่ตังได้เล่นละครนะคะ เขาก็เหมือนมีเขายังทำงานอยู่ค่ะ เขาก็เหมือนมีเรื่องที่จะต้องคอนแทคกับตัง เขาพิมพ์เกริ่นประโยคมาว่า พี่ไม่ได้อยากจะยุ่งนะ ไม่ได้อยากจะยุ่งกับหนูเลย แล้วก็พิมพ์งานมาให้ตังณช่วงเวลาหลังจากที่เราไม่ได้คอนแทคกันแล้วอะค่ะ ตังก็ยังเคารพเขาอยู่ เจอตังก็ไหว้แต่เขาไม่รับไหว้ตัง จริงๆมันยังมีเหตุการณ์แบบ เล็กๆน้อยๆอีกหลายเหตุการณ์มากที่เขาทำกับตัง มันทำให้ตังหลอนกับการที่แบบกลัวว่าเขาจะ หาตังเจอ ตังถือว่าตังออกมาพูดความจริง ตังไม่กลัวที่จะโดนอะไรก็ตาม เพราะว่าตังพูดความจริงทั้งหมด ที่ตังเจอมานะคะ อันนี้เป็นฝั่งที่ตังเจอ กับตัวบุคคลคนนั้นนะคะ ไม่เกี่ยวกับ ค่าย เพราะค่ายตังยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเขาดีกับตังมาตั้งนานแล้วค่ะ เขาดีกับตังมาตลอด